สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ผมบ่าวภูไทพาเลาะ ได้มาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินอีกหนึ่งวันนะครับ พามาชมบรรยากาศ วัดพระธาตุหมื่นหิน ในวันที่ ยี่สิบ นะฮะ ยี่สิบ สิงหาคม นี่ครับ บรรยากาศวัดพระธาตุหมื่นหิน วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม คือ คนเยอะมากครับ ดูครับ นี่ผมยืนอยู่ทาง ด้านหน้าประตูทางเข้านะฮะทางซุ้มประตู ทางเข้า ที่ เข้ามาจะมองเห็นองค์พระธาตุอยู่ด้านหน้าเนี่ย คือ วันนี้ น่าจะมีงานพิธีอะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าจะมีงานพิธีอะไรนะครับ คนเยอะมากครับดูฮะมีการแจก รูป รูปภาพของหลวงปู่ศิลา ด้วยนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับผม นี่ฮะเราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะฮะ ตรงนี้นะฮะตรงบริเวณ โดม โดมหน้าศาลา สิริ พงศิริอนุสรณ์เนี่ยจะมีการจัดเก้าอี้เตรียมมาไว้นะฮะ วันนี้ถ้าดูตามหน้าเพจนะครับ วันนี้จะมี พิธี รับพระราชทานเครื่องสังฆทานจากในหลวง รัชกาลที่สิบนะฮะแล้วก็ รับ พระราชทาน รถไฟฟ้า จากในหลวง ด้วยนะฮะน่าจะเป็น น่าจะเป็นคันที่จอดอยู่ คันนั้นนะฮะ ไม่แน่ใจนะฮะนี่ครับ น่าจะเป็นคันนี้นะฮะ นี่ครับน่าจะเป็น น่าจะเป็นคันนี้แหละฮะน่าจะเป็นรถไฟฟ้าคันนี้แหละครับ ที่จะที่ในหลวง รัชกาลที่สิบ จะพระราชทานให้กับ องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ แต่เวลาเวลาที่จะทำพิธีผมไม่แน่ใจว่า จะเริ่มเวลาไหนนะครับ ตอนนี้ก็ได้จัดเตรียม เก้าอี้ ไว้สำหรับผู้เข้า ร่วมงานพิธีในครั้งนี้เป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับคือทางด้านหน้าของ องค์ พระธาตุ หมื่นหินนะครับ ก็มีญาติโยมสาธุชน เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรกับ องค์พระธาตุและรูปเหมือนของหลวงปู่ที่อยู่หน้าพระธาตุนะ ทางฝั่งนู้นนะก็ทางลงไปทางกุฏิของหลวงปู่ นะครับทางด้านโน้น คือวันนี้คือญาติโยมสาธุชนเนี่ยเยอะมากนะ เยอะจริงนะครับผมเยอะเยอะมากเลย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็ มาค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้คือ ตรง รูปเหมือนของหลวงปู่นะฮะตรงนี้ สำหรับจุดนี้นะครับสำหรับจุดนี้ เป็นงานพิธี ปักเขต อุโบสถนะฮะ ปักเขตอุโบสถ มีการสวด ถอนสวด ปักเขตอุโบสถเมื่อวานนี้วันที่สิบเก้า สิงหาคมได้ทำพิธี ตั้งแต่เมื่อวานนะครับตรงจุดนี้นี่ฮะ คือจะทำพระอุโบสถมหาอุดตรงจุดนี้นะฮะตรงที่ ที่เป็นตารางที่เขาตีตารางเอาไว้นี่ฮะเป็นเชือกฟางตีตารางอยู่ ตรงจุดนี้นะฮะ คือได้ทำพิธี เมื่อวันที่สิบเก้านะฮะ นี่ฮะเมื่อวานนี้ ได้ทำพิธีปักเขต นะฮะ ดู บรรยากาศโดยรวมนะฮะของวัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ยี่สิบ สิงหาคมนะครับผม ครับในระหว่างรอพิธี ต่างๆที่จะ ทำในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาชมบรรยากาศ บริเวณ วัดพระธาตุหมื่นหิน รอไปก่อนนะครับดูทางโน้นก็เป็นโรงทานนะ คนก็ เยอะเหมือนทุกๆครั้งนะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่พักญาติโยมรอร่วมพิธีชนก็คือเยอะมากนะฮะกำลัง ทยอยกันเข้ามานะฮะ แล้วก็จะพามาชมนี่ฮะ ความคืบหน้าของวิหาร วัชรธรรมโสพลนี่ครับผม ตั้งแต่เมื่อได้วาง ยกเสาเอกเสาโท ยกเสาเอกเสาโท เมื่อวันที่สิบสอง นะวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา นี่ฮะความคืบหน้า ความคืบหน้าก็ คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะ เสาต่างๆก็ได้ยกขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นบางส่วน นะครับ ดูฮะตอนนี้ช่างก็ กำลังเร่งมือ ทำในส่วน ต่างๆนะครับนี่ครับ พาชมบรรยากาศ รอบๆนะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ครับทางด้านนู้นก็จะเป็นจุด โรงทานนะนะ ญาติโยมสาธุชนคือ คือเยอะมากนะฮะนี่ครับ ใครหิวข้าวอยากกินข้าวหรือว่าอะไรก็ ไปเข้าแถวเข้าคิวรับ ที่โรงทานกันได้นะครับ มีเจ้าภาพโรงทาน ผู้มีจิตศรัทธาค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ละวันนะครับผม นะครับจะพามาชม ทางจุดที่เป็นโรงทานนะ ว่า มาดูใกล้ๆครับวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ นี่ครับ คน ญาติโยมผู้คน ก็ค่อนข้างเยอะนะ เข้าแถว ตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุด บูชาธูปเทียนดอกไม้ กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะฮะทางด้านนี้ก็จะเป็น โรงทานนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่ จำหน่ายเสื้อผ้า วัตถุมงคลนะครับ รวมอยู่ด้วยนะครับนี่ครับจุดที่เป็นโรงทาน ตัวนี้ก็ เป็นปาท่องโก๋นะครับ นี่ครับ เข้าแถว กันยาวเลยครับผม ตรงจุดนี้นะครับคือ จุดที่ จะทำพิธี รับพระราชทานเครื่องสังฆทานและรถไฟฟ้านะฮะ แต่ เวลาไม่รู้จะเริ่มตอนสักกี่โมงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันนี่คือรถรถไฟฟ้า ที่ในหลวงจะ พระราชทาน แก่ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ คันนี้นะครับผม นี่ฮะ คันนี้นะฮะ คือรถที่ในหลวงพระราชทานให้กับหลวงปู่นะครับผม นี่ฮะ เป็นรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับผม คันนี้นะฮะ ครับนี่คือบรรยากาศ ในบริเวณพิธีนะฮะแต่ว่า ตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมเก้าอี้ไว้เป็นจำนวนมากพิธียังไม่เริ่มขึ้นนะฮะมีการเตรียมเอาไว้นะฮะ แบบนี้นะฮะอยู่ตรงโดม ที่เป็น ที่เช่าบูชา วัตถุมงคล เมื่อก่อนนะฮะได้มาจัดตรงนี้ ที่ศาลานี่ฮะ ศาลาพงศิริอนุสรณ์นะด้านในตรงนี้นะครับจะมีพิธีพระราชทานสังฆทานและ รถไฟฟ้าคันนี้นะคันที่จอดอยู่นี่ครับผม น่าจะเป็นช่วงช่วงบ่ายนั่นแหละครับพิธีถึงจะเริ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศโดยรวมไปก่อนครับผม เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ ทางด้านนอกนะครับตอนนี้ญาติโยมสาธุชนกำลัง ทยอยกันเข้ามานะครับตอนนี้ ดูครับ บรรยากาศข้างนอกญาติโยมสาธุชนก็กำลังจะ ทยอยกันเข้ามาเดี๋ยวพาออกไปชม ด้านนอกกันนะครับผม ว่า จะเป็นอย่างไรต่างกับเมื่อวันที่สิบแปด หรือว่ามีความ เหมือนกันนะครับ เนี่ยทางโน้นนะ เยอะนะครับ เยอะมาก ตอนนี้ญาติโยมสาธุชนกำลัง ทยอยกันเข้ามานะครับผม นี่คึกคักครับร้านค้าร้านขายด้านนอก ลานจอดรถก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับทางด้านนี้ก็มี นะ นี่ครับ นี่ครับทางด้านใน นี่คือบรรยากาศ โดยรวม ในระหว่างรอ พิธีจะเริ่มนะครับผม ชมบรรยากาศ รวมๆกันไปก่อนนะครับตอนนี้ ท่านที่มาก็ มารับรูปภาพของหลวงปู่ได้นะครับผม นี่ครับ ทางเจ้าหน้าที่ท่านจะพอแจก รูปกันอยู่นะครับผม
ลูกคนโต ตบมือเสียงดังครับผมโอ้โห ทุกคนร้องเพลงคาถาพลิกชีวิตได้กับทุกคนเลย ขอบคุณกำลังใจจากพี่ชายด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวผมจะร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึง เวลาที่จะทำพิธี รับพระราชทานเครื่องสังฆทานทรงจบ และ รับพระราชทาน รถไฟฟ้า พระราชทานแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาจะเริ่มโดยประมาณประมาณบ่ายสองโดยประมาณนะครับหรือคือนาฬิกานะครับผม อีกสักครู่นะครับ แต่ตอนนี้เราถ่ายให้ดูบรรยากาศ โดยรวมไปก่อนครับผม ก็ เมื่อประกอบพิธีเราจะไม่สามารถ ถ่ายวิดีโอได้นะครับ เราจะต้องถ่าย ก่อน เริ่มพิธีณตอนนี้ก่อนฮะหลังจากเริ่มพิธีจะไม่สามารถ ถ่ายวิดีโอได้นะครับ ครับตอนนี้ ผู้แทนพระองค์น่าจะ เดินทางมาถึง บริเวณ วัดพระธาตุหมื่นหินแล้วนะครับ
นายกเทศมนตรีตำบลกุดสิมท่านโกศลธรรมวิเศษท่านนายอำเภอเขาวงท่านพันตำรวจเอกสมชายภู
นี่ครับขบวนรถ
สถานีตำรวจภูธรเขาวง ท่านวิโรจน์ทองบางยางท่านผู้บัญชาการโรงพยาบาลเขาวง ท่านพันเอกพิเศษศรีแสงสุวาสัสดีจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านขนส่ง
ตอนนี้ขบวน รถ ผู้แทนพระองค์เดินทางมาถึงณวัดพระธาตุหมื่นหิน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อีกสักครู่พิธีก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม นี่อยู่บรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในวันที่มี พิธีพระราชทาน สังฆทานและรถไฟฟ้า ให้กับ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ
นะครับซึ่งในเดือนมิ มิถุนายน นะครับที่ผ่านมานะครับวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับอีกหนึ่งบรรยากาศที่
ซึ่งจะประกอบพิธีด้านใน โดม และ อาคาร ศาลาพงศิริอนุสรณ์ทางด้านในนี้นะครับ
เชื่อว่าสาธุชนคนบุญหลายท่านนะครับได้
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้พิธีได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่าย ทำวิดีโอด้านในได้นะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เราต้องได้ยินแค่เสียงนะครับ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ตอนนี้นะครับ
สาธุ
ตอนนี้ ได้เสร็จพิธีแล้วนะหลวงปู่กำลัง นั่งรถไฟฟ้าพระราชทาน กลับ
ครับสำหรับในการประกอบพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานและสังฆทานทรงจบ ถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสพล
หลวงปู่กำลังเดินทางกลับกุฏินะครับด้วยรถไฟฟ้าพระราชทาน
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับณวัดพระธาตุหมื่นหินตำบลกรุดตาขาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับท่ามกลางบรรยากาศของความเป็น มงคลนะครับและก็ความปลาบปลื้มของสาธุชนคนบุญทั้งหลายครับ
โอ้ หลวงปู่กำลังจะ ไปที่ จุด วางศิลาฤกษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม
ครับและในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระเดชพระคุณ พระสงฆ์ทรงมนัสสมณศักดิ์นะครับทั้งสิบรูปที่ได้เมตตา